มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าพักโรงแรมแบบกะทันหันนะคะสำหรับคุณคุณเลือกโรงแรมแบบไหนกันคะสำหรับครอบครัวเรานะคะ ห้องต้องกว้างค่ะ ที่นอนต้องสบาย ราคาเบาๆนะคะ วันนี้สองใบเทามีทอนนะคะ ดูสิคะมีอ่างอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยครบครัน แบบนี้ถูกใจเราแล้วนะคะ เราเป็นสมาชิก Platinum ของ All Accor นะคะ เขามีบริการเรียกว่า All Day Refreshment นะคะ ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสี่โมงค่ะ เสิร์ฟเครื่องดื่มร้อนเย็นนะคะ สบายๆ พร้อมกับ snack เบาๆนะคะ แล้วที่นั่งทำงานสะดวกค่ะ เสิร์ฟต่อกันเลยค่ะ สายแอลกอฮอล์นะคะ ห้าโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีบริการนะคะ ทั้งค็อกเทล ม็อกเทล ไวน์ เบียร์ แล้วก็วิสกี้ต่างๆนะคะ รวมทั้งอาหารคาวหวานนะคะ ถ้าใครเอ่อไม่ได้ทานข้าวเย็นนะคะ ไม่ต้องทานที่ไหนนะคะ มาทานที่เรานะคะ อิ่มจุกๆไปเลยค่ะ ครบครันเลยค่ะ สำหรับคนที่เกียจลงไปทานข้างล่างเหมือนเรานะคะ เราก็ทานอาหารเช้าที่เล้าอีกเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าถ้าแนะนำนะคะก็ให้ลงไปทานที่ไลน์อาหารข้างล่างนะคะ ที่โรงแรมนี้อาหารเยอะมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อาหารอร่อยค่ะ วันนี้เราก็จัดไปเบาๆค่ะข้าวต้มอร่อยมาก มีความสุขค่ะ